เตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่า18ให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชานบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีฟาร์มตกลุกได้ยากได้รูดเท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้อง
สวัสดีครับพี่ๆครับ สวัสดีครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามากันที่ตอกโรงถ่านกรุงเทพมหานครไม่ไกล อะไรนะ
ทำไมชื่อแบบนี้
ตอกโรงถ่านจริงๆเขามีฉายาอยู่ไอ้สมัยก่อนเนี่ยต้องเล่าให้ฟังว่าไอ้ซอยเนี้ยเขาจะมีหมอดูกับคนที่ทำเสน่ห์อยู่คนหนึ่งชื่อว่าป้าเล็กแล้วไอ้ตอกเนี่ยทำไมเขาเรียกว่าตอกโรงถ่านคือสมัยก่อนเนี่ยมันมีคาราโอเกะหมดเลย
ทำเป็น
คนที่จะทำพวกไสยเวททำให้คนรักกันเนี่ยเขาจะหาป้าเล็กป้าเล็กอยู่ไหนป้าเล็กอยู่ไหน
อืม
หรอ
ปัจจุบันเนี่ยไอ้คนที่ชื่อป้าเล็กเนี่ยไม่สามารถทำได้แล้วเหมือนของในย้อนเข้าตัวเอง
แล้วเขาก็ไปคนที่นี่เลย
เขาเป็นคนที่นี่แต่เขาไปได้วิชาพวกเรียนขมงเขมรมาจากพวกฝั่งสาแก้วพวกจากอรัน เวลาเขาจะปั้นวงปั้นหุ่นอะไรพี่เขาต้องเอาหุ่นเนี่ยไปปั้นที่นู่นแล้วมาทำพิธีที่นี่
ไม่ ที่สงสัยเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราลงพื้นที่เนี่ยไอ้พวกหมอเสน่ห์หมอธรรมส่วนใหญ่อยู่ต่างจังหวัดนะ
ใช่
ครับ
แล้วทำไมมันอยู่กลางเมือง
น้อยนะที่กรุงเทพ
น้อยนี่อยู่กรุงเทพเลยเราไม่เคยเจอเคสแบบนะที่แบบว่าเป็นหมอผีหรืออะไรเงี้ย
เลยวะ
ในกรุงเทพ
ที่นี่ใช่แต่วันนี้พี่ฟ้าไปไหนทำไมมีอยู่แค่3คนเรา
เออ เออไว้จะถามนะ
ไป เฝ้าลูกสาวผ่าตัดยาย
น้องกอยา
ใช่คือน้องติดเข้ามากคือน้องไม่เอาใคร
ครับแล้วตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้างพี่
ก็ต้องดีขึ้นตามลำดับ
พี่ปาเมื่อกี้พูดถึงพี่เคยมีประสบการณ์บ้างไหมไอ้พวกที่เป็นเคสแบบเนี้ยมันจะมีผลพวงยังไง
คือผลพวงพวกเนี้ย ไอตอนที่ตัวเองร่างกายแข็งแรงก็ไม่มีปัญหาแต่
อ่า
อืม
พอร่างกายเริ่มไม่ไหวเนี่ยไอของที่มันเคยไปทำมันก็เข้าตัวเอง
ครับ
มันไม่ต้องตกใจเลยทีนี้หลายคนบอกว่าแล้วหมอปางไปทุบผีไปเยอะ มันจะเข้าผมไหม
เอออย่างนี้จะเข้าไหม
คือสิ่งที่ผมทำ มันคนละอย่างกับที่เขาทำครับ
ครับ
นะมันคนละอย่างเราบอกว่าเราทำกันคนละอย่างเลย
บอกอีกอย่างหนึ่งพี่วันนี้ทีมงานมาญาติเขามาหมดเลยนะเขาด่าลูกหลานเขาว่าไอ้ หนังเป็น ตัวเขาเองอ่ะเขาหวงผัวเขามากว่าไอ้ลูกหลานที่เข้ามาเนี่ยจะมาเอาผัวเขา
ของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าคือ
อืม
อืม
ทำคนไม่เยอะพอทำให้คนเขารักคนหลงทำให้คนเกลียด
ระแวง
วันใดวันหนึ่งสิ่งที่ตัวเองเคยทำมันฝังอยู่ในสมองเคยทำมาเยอะมันก็ย้อนเข้าตัวเอง
อืม ครับ
ก็เกิดความหึงหวง
พี่ปานะผมถามนิดนึงเนี่ยไอ้พวกของพวกนี้ที่ทำให้รักกันชอบกันเนี่ยมันทำได้จริงเหรอพี่
ถ้าตามความเชื่อผมว่าทำไม่ได้จริงและคนที่ทำส่วนใหญ่ก็คือเขาเรียกคนขาดความมั่นใจพอมีของพวกนี้ก็จะมั่นใจว่าจะมีคนรักคนหลงแต่มันทำไม่ได้จริงหรอกแต่ถ้า อยากให้คนรักคนหลงอ่ะคุณมีเงินดิ
อืม
อืม
ต่อให้คุณเขาเรียกว่า หุ่นแบบเตี้ยๆคอสั้นๆดำๆฟันเหยินๆก็มีคนเอาทำผัว
อืม เพราะว่ามีเงิน
มีเงินถ้าไม่แยกอ่ะ
ไป ดูเคสกันครับ หมอปลากับเฮียนัทนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับหมอปลาครับ
เป็นไงบ้างพี่หน้าบ้าน
ยังไม่ได้เข้า
ยังนะ คือเบื้องต้นนะครับอันนี้คือคนส่งเรื่องไปชื่อว่าพี่เดือน
นี่คือ
เป็นญาติเป็นหลาน
เป็นหลานสาวค่ะคนที่สาม
อันนี้คือสามี
สามีคน
แต่พอภรรยาก็คือทำให้คนรักคนหลงด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
3 ปีแล้ว
ทำไมอ่ะ
เอ้า การทำให้คนรักมันต้องทำที่
หัวใจ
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 แล้วทีนี้ผัว
เพิ่งผ่าตัดมา
ผ่าหัวใจ
เขาเพิ่งจัด
ใส่หัวใจปลอม
ขนลุกเลยว่ะพอพี่พูดเรื่องเนี้ย
ฮะ
ใส่เป็นผ่าหัวใจปลอมป่ะใส่หัวใจได้ป่ะ
หัวใจตีบหัวใจตีบ
ใส่หัวใจตีบทำอ๋อเส้นหัวใจตีบแต่ว่าอันนี้หัวใจพ่อจริงๆไหม
เออ
อ๋อหัวใจจริง
หัวใจจริงนี่แหละ
อยู่กับเมียมากี่ปีแล้ว
ก็28 ปีนี้
28 ปี
28 ปี
มีลูกกี่คน
ไม่มีลูกเลยสักคนค่ะ
ไม่มีลูก
แล้วเขามีลูกติดกันก่อนไหม
มี
คุณย่ามีลูกชาย2 คนค่ะคนแรกเสียชีวิตไปแล้วตอนอายุประมาณไม่เกิน25ค่ะ
ตายปีเดียวกับเขาปฏิวัติทักษิณนะ
อันนั้นคือไม่ใช่
19 กันยา
ลูกของตา
ไม่ค่ะคุณตาไม่มีลูก
แล้วคุณตา
เป็นสามีใหม่
อยู่เขามา20 กว่าปีแล้วคุณตาไปนไปได้ไหมว่าเขาทำของใส่ตา
ที่เดือนเล่าให้ฟังเนี่ยคือแกจะด่าสาปแช่งเลยถ้ามีผู้หญิงคนอื่นมาถูกไหม
มีแฟนมีลูก ใช่คือใช่คือตั้งแต่ปวดเนี่ยจะสาปแช่งอย่างเช่นวันนี้เดินกันเข้ามากันทำไมเยอะๆอยากมาให้เขาหรอเขาเป็นคนจีนเขาไม่เอามึงหรอกอะไรอย่างเงี้ยคือจะด่าแบบเนี้ยทุกวัน
เกี่ยวกับพี่จากคนเคยทำให้คนอื่นรักอ่ะแล้วจนทุกวันนี้ตัวเองต้อง
ตั้งแต่เขาเป็น
แต่ปู่มีครอบครัวมาก่อนนะคะแล้วก็
เป็นแบบนี้หรือเปล่า
คือเอาง่าย คือตัวของภรรยาใหม่นี่คือเป็นมือที่สามที่ทำให้เราเลิกกันใช่ไหม เอาตรงๆ
ก็
เลิกไหม
ไม่เลิกมาก่อนแล้วไม่ทำให้เลิก
อ๋ออยู่คนเดียวมาก่อน
อยู่คนเดียวมาก่อน
อยู่กันมากี่วัน
ถึงวันไหม
เอาพูดความจริงพ่อพูดความจริง
ก็ ก็ประมาณเป็นเดือนน่ะ
เอาความจริง
เป็นเดือนน่ะ
อ๋อหลักเดือน
เป็น
แอบคบกันอยู่ ใช่ไหม
พ่อก็ต้องพูด
ก็คือหมายว่า แอบนอกใจภรรยาคนนั้น
ไหม
มาแอบชอบคน
ไม่เลิกคนเก่าแล้วแล้วมาอยู่แถวแถวเดียวกันอยู่ แถวเดียวกันก็คบกัน
แล้วพฤติกรรมล่าสุดอาการนี้มันเป็นยังไงถึงต้องส่งเรื่องไปหาพวกเราอ่ะ
คือเริ่มพูดอนาจารนะคะอนาจารไปถึงหลานสาวคนโต
ก็แบบว่านอนอยู่เขาก็
ห่วง
แล้วประเด็นคือตอนนี้เขาเริ่มเอานิ้วแหย่อวัยวะเพศเขาเล่นบ้างยัง
ไม่มีค่ะ
จับนมจับอวัยวะเพศเขาเล่นอ่ะเขาเริ่มเล่นยัง
ไม่มี ไม่มี
ยังไม่เล่น แต่พูดลามก
อนาจารห่วงสามี
มันเกี่ยวยังไงพี่กับคน ดูดวงคนเล่นพวกนี้
ก็เขาเคยทำให้คนรักไงแล้วก็ทำให้คนเลิกด้วยใช่ไหม
น่าจะใช่ค่ะคือมีการทำเสน่ห์ฉลอด
ทำให้คนรักคนเลิกสุดท้ายพอถึงตัวเองนอนติดเตียงใช้การแล้วก็ต้องระแวง
ใช่ใช่ค่ะห่วงมาก
เขาเรียกว่าเกิดความระแวง
ไปดูตัวเขาก่อนนะ ไป
ช่วยไปเลย
นี่เสื้อขาวนี่
รู้จักคนนี้ไหม
ตาไม่ดี
ตาไม่ดี
นี่หมอปลานะพาหมอปลามาเยี่ยมนะ
จริงเหรอ
ตัวจริงเลย
สวัสดีจ้า
พาหมอปลามาเยี่ยม
อ๋อ
พ่อคอยดูแลอย่างนี้ทุกวัน คนเดียว แล้วหลานๆไปไหน
ต้องมีหลานคนโตช่วยดูแล ยืนอยู่ที่หลัง
แต่แกด่าหมด
ก็ไม่ด่า
ไม่ด่า
ไม่เคยด่าเลย
เคยด่าไหม
ไม่เคยด่า
อ๋อหนักก็ไม่เคยด่า สว่างก็พูดไปเรื่อย
ไม่คนพูดเรา ไม่เคยด่าเลย
แม่จ๋า
จ้า
เมื่อก่อนแม่ทำพิธีอ่ะแม่ทำตรงนี้ใช่ไหม
แต่ก่อนทำตรงนี้จ้ะ
ทำตรงนี้เหรอเมื่อก่อนแม่ทำอะไรบ้างอ่ะพิธีแม่ทำอะไรบ้างเอ่ย
มันจำไม่ได้
ทำให้คนรักกันได้ไหม
แต่ก่อนก็ทำได้
ทำให้คน
ลืมหมดแล้วมันลืมคำหมายสารคำนั่นหมดแล้ว
ลืมคาถาหมดแล้ว
มัน
แล้วอาจารย์แม่อยู่ที่ไหนอาจารย์อ่ะ
อยู่ เขมรอยู่พัทบอง
อยู่พัตบองอยู่เขมรเขาสอนวิชาอะไรแม่
วิชาความรักใหญ่
ความรัก
เขาสอนวิชาความรักพี่ ที่เขาไปเรียนมา
แม่ถามหน่อยดิ แม่ทำของใส่ผัวด้วยใช่ไหม
นะ
ตะวัน
แม่ทำของใส่สามีด้วยใช่ไหม
ไม่เคยเลย
แล้วทำไมสามีรักเรามากอ่ะ
เอ้ามันจะว่าไงเนาะ
ทำใส่เขาใช่ไหม
ไม่เคยทำใส่เลย
สาบาน
สาบาน
สาบานว่าใส่กี่ครั้ง
ฮะ
ใส่กี่ครั้ง
โอ้ยพูดอย่างนี้มันจะตอบไงแล้ว
ไม่ลงด้วย
ไม่หลงด้วย
ไม่ลงด้วย
มีน้ำมันพายบ้างไหม
น้ำมันพายเดี๋ยวนี้ไม่มีแต่ก่อนมี
แล้วเอาไว้ไหนแล้ว
แต่ก่อนเราใส่ขวดเล็กๆไว้
แล้วผ้าห่อศพมีไหม
ไม่มี
เอางี้มีอะไรเหลือบ้าง
ไม่มีอะไรเหลือวันนี้ เจ้าของก็หลงหน้าหลงหลังแล้วไม่เหมือนแต่ก่อน
คือก็จำเขาได้นะ
แล้วรู้ไหมที่ตัวเองเป็นเนี่ยมันเกิดจากเวรกรรมที่ตัวเองทำไว้เชื่อยัง
เชื่ออยู่
แล้วไปทำทำไม
ไปทำแบบไหน
ทำเสน่ห์ทำไม
โอ้ เสน่ห์ไม่รู้เลยว่าจะทำทำไม
แกเหมือนบางอย่างแกจำได้บางอย่างแกก็จะเพ้อไปด้วย
คือย่าไม่ทำอาชีพอื่นเลยนอกจากทำอย่างเดียว ใช่ไม่เคยมีอาชีพ
เก็บค่าดูดวงครั้งละกี่บาท
โอ้ยแต่ก่อนมันเก็บคนละ10 บาท
และเอาแผ่นทองไปแปะบ้างไหม
ไม่เคยเลย
เคยลงนะไหมลงนะหนาทองแปะ
โอ้เคย
ลงไม่ได้เอาทองไปแปะหอยเหรอ
ไม่เอาไปแปะ
เอาแปะไหม
ไม่แปะ
แล้วแปะตรงไหน
แปะตั้งแต่หน้าแหละ
แปะแต่หน้า
แปะหน้า
แปะแต่หน้า แล้วคนนี้แปะตรงไหนแปะตรงไหนมา
คนไหน
คนนี้น่ะ
โอ้ย ไปแปะตรงไหนไม่เคยเลย
เคยไหม
คือในวิทยาศาสตร์
อ๋อไม่เคย
คนป่วยเป็นโรคอะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็น หน้าตอนแรกเขาเป็นอัมพฤกษ์เขาล้มใช่ไหมพ่อ
เส้นเลือดสมองตีบ
เออ
ใช่ค่ะ
เส้นเลือดสมองตีบ
ใครหลงเจ้านี้เหรอ
เออ
เป็นไม่ได้หลงเรา
พี่เชื่อไหมว่า
หลงเรา
ตอนที่เขาอยู่โรงพยาบาลเขาพูดไม่ได้ใส่สาย
เพราะแม่สวยไงคือเล็กสวยไง
กินข้าวก็ไม่ได้ต้องกินข้าวแบบผ่านพ่อค่ะแบบคือยังไงก็ไม่รอด
เป็นไม่ได้
เมื่อก่อนใส่สายนี่
ใช่คือ
เราไม่อยาก
อ๋อเดี๋ยวนี้
สภาพยังไงก็ไม่รอดอะพี่ปาสุดท้ายก็
เชื่อนะ
อ๋อมาก่อนใส่สายด้วย
ลุกขึ้นมากลับบ้านได้
เดี๋ยวขอดูของพวกนี้หน่อยนะ
ฮะ
ขอดูของพวกนี้หน่อย
ของมาไหน
ที่ทำไว้เนี่ย
ห่วงมาก
กุมารเนี่ย
ดูได้ไหม
ดูได้ไหม
ดูได้
ดูหน่อย อยากรู้ว่าเขาทำยังไงมันต้องมีหลงเหลือมั่ง
ต้องมีเชื่อไหม
แล้วพ่อไม่ได้เป็นลูกมือแกใช่ไหมก่อนไม่
เหมือนมีการย้าย
เลยนะ
ไปขับรถ
บ้านไปด้วย
แล้วไหนที่ว่าเคยเห็นว่าให้พ่อไปทำไปเอาอะไรมาใช่ไหม
พ่อพาไปค่ะเขาจะให้รบกวนให้พ่อพาไปแต่พ่อจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ๋อพาไปเฉย
ไม่รู้ มันไปดูอะไรมันทำอะไร
เดี๋ยว
ไม่ทำอะไรเลย
น้องเบสกระเป๋า
เฮ้ย
ระวัง
ไม่เป็นไรปล่อย
ไม่ทำอะไร
ไม่ทำอะไรหรอกอยู่เฉย
หวงของฮะ
ไปด้วยค่ะ
แกหวงของ
ห่วงมากค่ะ
เดี๋ยวนี้แหละ
อันนี้คือประมาณ
ของเราไม่มีหรอกทุกวันนี้ มันลืมหมดแล้วมัน
อยู่กันสไตล์แบบ
นี่แล้วใส่สายสิญจน์ห่อหมดเลย
แต่พอกินยาแล้วก็
เนี่ยสายสิญจน์ห่อหมดเลย
ใช่พี่สาวชอบทำอย่างเงี้ย
คือณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราเจอในถุงเนี่ยครับมันจะเป็นลักษณะของ เหมือนของเล็กของน้อยครับแล้วก็จะมีสายสิญจน์มัดปิดปากอยู่แล้วก็ทุกอันเนี่ยจะมีพลาสติกแบบนี้มัดหมดเลยเนี่ยเฮียนั้นกำลังแกะอยู่เลย
มีสองผูกนะมีสองผูก
ขอให้ศักดิ์สิทธิ์รักษา
อันเนี้ยผมสงสัยว่าน่าจะเป็นของที่เขาทำไว้
ว่ามันมี สายสิญจน์อะไรเลย
เหมือนที่ของที่เขาทำใครไว้เนี่ย
พี่สาวชอบเก็บ
ดูกระดาษอะไรเขามัดไว้แปลก
ใส่ชื่อใส่อะไรไว้นี่ไว้เลยนะ
โอ้ยร้อน
ฮะ ร้อน
ร้อน คนกินของเขาไม่จับของเขาหรอก เขาไม่เขาหวงของ
ห่วงไหม
ฮะ
ห่วงไหมใครอ่ะห่วงอ่ะ
ไม่หวงหรอกไม่หวง
อันนี้น่าจะเป็น
เพราะเราไม่มีแล้วทุกวันนี้
อันนี้น่าจะเป็นตลับสีผึ้งป่ะโอเค
อันนี้ลองแกะดูนะ
เขาซีลทุกอย่างหมดเลยผมว่าเขาทำของของใครมันต้องมีของของแต่ละคน
เจอแล้วอันนี้ของทำแล้ว เจอแล้วเนี่ย
ไม่เหลือไม่มีอะไร
มันเหมือนของใช้อ่ะ
ลองดมไหมลองดมไหม เขาซีลลองดมไหม
อะไรเขียวๆไง
มันอบนะยังไง
นี่ทุกอย่างเขาจะซีลด้วยถุงพลาสติกครอบหมดเลยของทุกอย่าง ตอนนี้อาการของคนป่วยเขาไม่พอใจทีมงานเราเยอะอยู่เนี่ย
ใช่
ของพวกนี้เขาหวงมากเลย
เขาไม่ปลื้มนะ
ที่ผมบอกแล้วว่าเขามีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เขาก็พยายามทำทุกอย่างแต่เขาเหมือนว่าเขาน่าจะระแวงเขาพยายามเอาอะไร
ป้องกันไว้
ซีลป้องกันไว้หมดเลย
<laughs>
เหมือนระแวงว่าของพวกนี้ มันจะเข้าหาคนในครอบครัวเขาอ่ะ
กลัว
นั่นอย่างนี้นะผมลองถามเพราะว่าผมขอชุดเนี้ยกลับบ้านได้ไหม
เราขอซื้อ
แม่จ๋า
จ้า
ไม่เล็ก
ให้เขาเห็นไหมให้เขาเห็น
แม่เล็ก
จ้า
อันเนี้ย
เห็นไหม
ลูกขอกลับบ้านได้ไหม
ป้าโอ้ยอย่าไปเลย เอาไปเป็นสถานที่ดูหมอดูอะไรไป
เขาไม่ปล่อยวางเลยนี่ ก็ยายอ่ะดูแลตัวเองไม่ได้ทำไมถึงไม่ให้คนอื่นเข้าไปดูแลแทน
ไม่ได้ เราห่วงไว้
ไอเดือนอ่ะมันขอดูดวงแทนได้ไหม
ก็ให้เขาไปดูสิ
ย่า
เข้าไปใกล้
ย่าเดี๋ยวเดือนจะเอากุมารเนี่ยเอาของไปดูดวงเองนะ
โอ้จะเอาไปทำไม ของของเขา
จะเอาไปดูดวงต่อไปเปิดต่อไปเปิดดูดวงทำมาหากินต่อให้ไหม
ไม่ให้
ทำไมอ่ะขอได้ไหมกุมารเนี่ยองค์เนี้ย เดี๋ยวเอากลับบ้านเลย
โอ้ยอย่าไปเลย
นะ
โอ้ยังบอกว่าเดี๋ยวมันอยากเอาไปให้มันเอาไป เดี๋ยวมันจะรู้เอง
รู้ว่ายังไงเอาไปแล้วมันจะ
หากินไม่ขึ้น
หากินไม่ขึ้นเหรอ
ไม่เดือนเขาว่าไงเดือนไปขออะไร
คือขอแล้วเขาไม่ให้เขาบอกว่าถ้าเอาไปทำมาหากินไม่ขึ้นเดี๋ยวมึงเอาไปจะรู้เองอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเอาไปจะรู้เองว่าของมันเป็นยังไง
ยังไม่ทันให้ก็แช่งต่อเลย
เอาของที่เขาไม่ให้อย่าไปเลยเอาไปจับเส้นตัวเรา
ที่ตัวเองก็ไม่มีปัญญาไง
ใช้คำว่าไม่มีปัญญาแล้วนะ
ใช่
ไม่ใช่เลย
คือตอนที่ทีมงานเข้ามาครั้งแรก มันมีญาติคนหนึ่ง
ใช่
ที่มาแล้วปกติอยู่ในแค่ชั้นนี้ ผมพาขึ้นไปบนชั้น3เป็นอาการผีเข้าเหมือนที่ผมเป็นวันนั้นเลย
ที่ร้องลงมา
ใช่ที่ร้องลงมาเขายังอยู่ไหม
อยู่
น้าปลาน้าปลา
ไปผมเลยดิ
มานี่มา
ให้เจมพาไป
แล้วเดี๋ยวพี่ค่อยพาไปแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยตามไป
ถ้าเกิดอาการจาก
อ่ะโอเคเราชื่ออะไรนะโทษที
ปลา
ปลาขึ้นบนกับพี่รอบไป
โอ้ย
ไหวไหม
ไปกับเรา
อ่ะไปสองคน
ไปกับเรา
เพราะพี่จะได้ช่วยกันถูกจะได้แก้ปัญหากันได้
ถ้าเกิดเป็นอะไรเดี๋ยวหมอปลาตามไป
แม่อย่าใช้คำว่าเป็นอะไรไม่เป็นอะไร
ไป
คือคนนี้เป็นม้า
เรามีโทรศัพท์
แฟนหลัก
คือถามว่าพอเข้ามาแล้วมันเกิดอาการก็รู้แล้วบริเวณนี้มันต้องมีสิ่งไม่ดีอยู่แล้วแต่มันเน้นอยู่ที่ตัวของยายเล็ก เดือนลองเอามือ ไปจับเท้ายายเล็กได้เดือนเหยียดเท้าไปทางไหนก็ได้ลองดู
ขายังไม่ดี
เดือนห้ามขยับเท้านะ ห้ามปล่อยมือจากขายายนะและเดือนคุยกับหมอปลานะ ตอนนี้ปลายเท้าเดือนเหน็บชา
ของไหนที่มีขอเขา อย่าไปนั่นเลยจะบอก
ไม่ชาไม่อุ่นและไม่เย็น
อันนี้อาจารย์ใหญ่เคยสอนมานะ
มาถึงนะ เดี๋ยวถ้าเท้าเดือนรู้สึกว่ามันชาอุ่นหรือเย็นอย่างใดหนึ่งเดือนบอกหมอปลานะห้ามขยับ
ของไหนเคยสอนเคยนั่นอย่าไปนั่นของเขาเลย
เออ
โดนสาปโดนแช่งเปล่า
เดือนห้ามขยับเท้านะ เดือนคุยกับหมอนะ
เออเป็นแบบเมื่อกี้เลย
ห้ามขยับเท้า ห้ามปล่อยมือขาออกจากยายตอนนี้ปลายเท้าเหน็บชาไหม
ฮะ
ไม่ค่ะ
ไม่ชาไม่อุ่นไม่เย็นห้ามขยับนะเดี๋ยวถ้าเดือนรู้สึกว่าปลายเท้าเดือนมันเหน็บชาอุ่นหรือเย็นอย่างใดหนึ่งเดือนบอกหมอปลาด้วยนะ
โอ้ยไม่
ค่ะ
รู้สึกยัง
ค่ะร้อนๆเย็นๆค่ะ
ข้างไหนเดือน
ทั้งสองข้าง
ทั้งสองเลยนะนั่งเฉยๆนะ
โอ้ย
หายยัง
ค่ะ
หายนะ
ค่ะ
เดือนหันหน้ามาอย่างนี้อย่าปล่อยมือ ดูนะเวลาหมอปลาเอามือไปจับยายเนี่ยมันจะมีพลังงานบางอย่างวิ่งลงไปที่ปลายเท้าเดือน
โอ้ย ตัวเองก็ยิ่งจะตายอยู่แล้ว
รู้สึกยัง
รู้สึก
รู้สึกไง
รู้สึกชาชา
นั่นแหละคือผีที่มากินร่างยายอยู่พอหมอปลาเอามือออกจากยายปั๊บอาการชาจะหาย หายชายัง
หาย
หายนะอ่านเดือนยกขาขึ้นตรงๆทีละข้าง อีกข้างหนึ่ง วางลง
โอ้ย
เริ่มชาที่ปลายเท้ายังเดือน
ค่ะมีอาการชาค่ะ
ชาใช่ไหมเดือนลองยกขาดิ หนัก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 หรือยัง
หนักค่ะหนัก
ไออีกข้างหนึ่ง หนักไหม
หนักค่ะ
ไม่มี
โอ้หนัก
หนักยกยกคืนยก หนักตอนนี้หนักใช่ไหม
หนักค่ะหนัก
เอาลงเอาลง
สั่นเลยค่ะ
หนูยกใหม่หนูจะยกแล้วลงยัง
โล่งค่ะ
นี่ผีอยู่ในตัวยายหมดเลย
โอ้ย เป็นลม
ยายเลี้ยงผีไปเยอะเหรอ
เลี้ยงไม่เลี้ยงเลยผี
เดี๋ยวพี่บอกไปดูกินก่อน ว่าเขาจะแก้ไขยังไงกัน ยายผมขอหมดเลยนะของพวกเนี้ย
ฮะ
ผมขอ
ขออะไร
เอาไปดูแลเอง
ขอดูแลตัวเอง
ผมมาเป็นหมอผีอยู่ยาย
เอาไปไหน
เออเอาไป
ผมเอาไปทำลายหมดเลย
เออเอาไปให้
ได้ไหม
เอาไป
ปลา
มันเป็นยังไง
หายใจไม่ออกค่ะ
เมื่อกี้หายใจไม่ออกแบบนี้ แล้วก็ลองไปอีกหนึ่งรอบลงไปข้างล่างชั้นสอง ก็ปกติ แล้วเมื่อกี้นี่เพิ่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ก็เป็นอีกรอบ
ก็เป็นอีก
แต่ผมขึ้นมาผมยังไม่เจอเลยนะ
หมอปลาไปไหนอ่ะ
ไม่ดีเอ้ยภายชั้นล่าง
ข้างบนขึ้น
ก็เป็นอีก
ได้แต่เป็นโล่ง
แต่ว่าเลี้ยงไว้อะ
ๆตัวเดียวก็ได้เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวตามไปก่อน
โทษ
ไม่เคยขึ้นมาครั้งแรก ไม่รู้
ไม่ทำความสะอาดไม่
เออมันจะดูแบบหมุนหมองเลยนะ มันเป็นที่ของ
มันไม่สงสัยอ่ะ
แต่เขาบอกว่าแฟนเก่าเขาเล่นของ
ผีอยู่ในตัวเขา
น่ะเห็นไหม เขายอมรับกับหนูว่าเขาเข้ามาในบ้านอ่ะแฟนเก่าเล่นของเอาทุกอย่างทำทุกอย่างต้องถามเขาดูว่าแฟนเก่าเขาทำอะไร
ตอนนี้เขาพูดไม่ออกแล้วตาค้าง
หนูถามเขาว่าทำไมถึงมีอาการเขาก็ยอมรับกับหนูว่าแฟนเก่าเขาเล่นของแต่หนูไม่รู้ว่าตัวเขาเคยเล่นของ
เล่นอะไร
ต้องถามเขา
แล้วคนนี้เราต้องยังไงพี่
ผีอยู่ในตัวเขา
เฮ้ย
พีกว่ะ
พี่
พีคเลยอ่ะ
เตรียมล็อกเตรียมล็อก เตรียมล็อกครับ เดี๋ยวเขา
อ่ะยังไม่นั้นก่อนนะตัดเลยเดี๋ยว
เย้จับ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  ค้างเลยค้างเลย ออกแล้ว
สายมือที่
มาก็ดีๆนะ
ผมงงเลยว่ะ
ไป
ขอผู้ชาย
ดีแล้ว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 โอ้
ไปไหม
ไปไหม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 
เมื่อกี้เป็นอะไรรู้ไหม เมื่อกี้หนูเป็นอะไรหนูรู้ไหมไม่รู้เลย ที่หนูพูดลงไปหนูรู้ไหม
ไม่รู้
รู้ไหม
รู้ตัวเองไหม
อ่ะเมื่อกี้หนูเป็นอะไรหนูรู้ไหม
มันมืดไปเลยเหรอหรือไง
ไม่รู้
แล้วตอนนี้เป็นไงโล่งยัง โล่งดีขึ้น ดีกว่าเมื่อกี้
ลุก
โอเค
ทางล่างเหรอ
ขึ้นมาไม่เจอแต่ว่าเจอข้างล่าง ผีอยู่ในตัวน้องพอขึ้นมาปั๊บน้องก็มีเข้าในตัวน้องแต่เดี๋ยวยังไม่หมดหรอกเดี๋ยวทำให้อีกทีหนึ่งน้อง
นี่แหละ
ทีเนี้ย
ออกตรงนี้พี่
เอายังไงกัน
อย่างคุณย่า
คือยายอ่ะถ้าให้ทำพิธีไปอ่ะ ไม่กี่เดือนแก ตาย แต่หลังจากทำไปแล้วแกจะสงบ แล้วก็จะเริ่มเบื่ออาหาร
ทำใจได้แล้วทำใจแล้ว
ทำใจพ่อไม่ไหวค่ะพ่อ
คุยกันตรงนี้ก็ผ่าหัวใจผ่าขาเลย
แล้วก็พ่อเกรงใจคนรอบข้างด้วยค่ะเพราะว่าคนแถวหน้าบ้านเขารำคาญกันหมด เพราะว่าย่าไม่หยุดเลยทั้งกลางวันกลางคืน
ร้อง
เขาร้องไม่หยุด
ร้องหา
พ่อจ๋าแม่จ๋าอย่างนั้น
คือถ้าให้หมอปลาทำไปอ่ะเดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้แกก็เริ่มสงบแล้ว
ค่ะ
เอายังไง
ก็ทำไป
ก็แล้วแต่หมอปลาจะพิจารณาทำเลยค่ะเพราะว่าย่าก็
ผมก็ทำใจแล้วนะ
ค่ะ
อะไรไอ้พวกกุมารเดี๋ยวผมทำลายหมดเลยนะ
ก็เอาไปเลยครับ
เมื่อกี้แกให้ผมได้
พ่ออนุญาตนะ
เดี๋ยวไปคอยทีหนึ่ง
ค่ะ
เอาไปดูป่ะ
ค่ะ
เยเล็กเมื่อกี้ขอไว้อ่ะ
ขออะไร
พวกกุมารทั้งหมดเลยอ่ะให้ยังให้อยู่ไหม
โอ้ยอย่าไปเลย
ให้แล้วเมื่อกี้ให้
เมื่อกี้ให้อ่ะ
ไว้กันผีกันสางไว้บ้าง
ไม่ขอหมดนะขอได้ไหม
โอ้ยไม่อยากให้เลย
เนี่ยทำตกแตกไปหลายตัวเลยเนี่ยให้ไหม
ให้
มันทำตกแตกไป5 ตัวเลยนะ ยายเล็ก
จ้า
อยากเลิกทรมานไหม
อยากเลิกทำไง
ตายไงเอาไหม
โอ้ยใครอยากตาย
ยายเล็กอยากเลิกทรมานไหม
ไม่อยากทรมาน
แต่ยายเล็กต้องการเอามานี้ทำให้
อยู่ดีดีกว่า
อยู่ทำไมอยู่นี่มันทรมาน
ปล่อยตายเองดีกว่า
มันทรมานคนเป็น
คนกลัว
เฮ้ยแล้วต้องกลัวและตอนเป็นสาวๆรุ่นๆล่ะไปทำเวรทำกรรมทำไมล่ะ
ตอนสาวฉันไม่เคยไปทำใครนะ
เนี่ยก็ทำเสน่ห์เนี่ย
อย่างฉันนะเขาไม่ได้ว่าทำเสน่ห์หรอก
เขาเรียกว่าทำอะไร
ทำแค่ให้คนรักคนหลงแค่นั้นน่ะ
อืม
เออ
ไม่ได้ทำนะ
ไม่ได้ทำอ่ะหมอปลามั่ว
ชอบปากปั๊มอ่ะ
อันนั้นไม่ใช่เสน่ห์เหรอ
มันไม่ใช่ไปทำเสน่ห์ใส่คนนั้นคนนี้
แล้วเขาเรียกว่าทำอะไร
เขาเรียกว่าทำธรรมดาทำอะไรเขาไม่คิดจะทำเสน่ห์
อ๋อ
ทำให้คนรักคนหลงเฉย
นั่นแหละเขาเรียกว่าทำเสน่ห์
ให้คนชอบคนเลย
นั่นแหละเขาเรียกว่าทำเสน่ห์
ทำไงก็ทำฉันยอมหมดทุกอย่างแล้วเพราะฉันไม่มีอะไรทุกวันนี้
ยอมแล้ว
จะให้ทำพิธีให้ไหมร่างกายจะได้ไปสบาย
นะ
ชีวิตจะได้ไปสบายจะไม่ได้ทรมาน
ทำพิธีแบบไหน
เดี๋ยวสวดให้เอาไหม
โอ้ยไม่เอา
สวดถอนของให้ไงเอาเปล่า
ไม่เอาแค่นี้ก็จะตายอยู่แล้ว
พิธีที่เราจะทำเนี่ยเราจะสวดถอนของให้ยายเล็ก
เดี๋ยวก็อย่างงู้นเดี๋ยวก็อย่างนี้
ของก็คือที่ยายเล็กทำสนงทำเสน่ห์ทำอะไรไว้อะเพื่อป้องกันไม่ให้ของเนี้ยมันมาเล่นงานลูกหลานเขาแต่ว่าผลข้างเคียงเราก็รู้ว่าเวลาเราสวดถอนของออกจากร่าง ที่เขาเคยเป็นหมอพวกเนี้ยพอของออกแล้วว่าร่างมันก็จะทรุดไปเรื่อยๆหลังจากนั้นก็
แค่นี้ก็จะตายอยู่แล้ว
จะเงียบสงบแล้วค่อยๆสิ้นลมไปเรื่องนี้หลายคนจะสงสัยว่าเอ้าก็ในเมื่อร่างเขาไม่ให้ทำ
โอ้ยทำไมเขาเรื่องมากเรื่องเยอะเหลือเกิน
เราต้องฝืนทำตอนนี้ร่างเขาเนี่ยมันคือผี
อย่างทุกวันนี้อะไรก็ไม่มี
มันคือผี เข้าใจไหมแต่บางครั้งที่เขาบอกว่าทรมานมากนั่นคือมันคือร่างเขาแต่ส่วนใหญ่ที่อยู่ในตัวเขามันคือผีเข้าใจไหมเราถึงต้องทำเพราะสิ่งที่มันเดือดร้อนเนี่ยข้างบ้านก็ไม่ไหวแล้ว เสียงมันโหยหวนทั้งกลางคืนทั้งกลางวัน
จะทำอะไรให้เรา เรื่องมากเรื่องเยอะเหลือเกิน
ใช่
นั่นผมให้ทีมงานเตรียมอุปกรณ์เลยนะ
ให้น้องคนนี้มานั่งหัน
มานั่งนี้ด้วยเหรอโอเค
แค่สังขารตัวเองก็จะตายแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแบบ
โอ้ย จะเวทยังไง โอ้ยยังต่อยเลย
ใส่สีเสร็จแล้วนะ ก็ใส่สีออกจากหัว
ป้า ป้า โอ้ย
เอาแก้วให้ผมก็กินหน่อย
แก้วน้ำข้างหลังให้หน่อย
โอ้ยจะลองมาให้ไง
อย่าดื้อ
จะเฮ็ดอย่างไร
ข้าวเดียว
ผมไล่ลงมา
ยังคือไม่จะแกงหรอก มันโอ้ยนะ พ่อพ่อ พ่อเคยไปไหน โอ้ย พ่อเคยไปไหน
ยายเสร็จแล้ว
บอกแล้วข้าวเดียว
น้ำมนต์ต้องกินเลยพี่
โอ้ยบาปแล้วทำไม พ่อจะนี้จะไปเถอะ
ไปไปไป ไปเอาไหม ไม่กวาดไม่กวาด
โอ้ย โอ้ย คนยังมาไม่แห้งอยู่
เดินไปเลยจ้ะเดินไปเลย
พี่ปายังไงบ้างเคสวันนี้
คือเคสวันนี้ที่เรามาลงพื้นที่ช่วย มันเนื่องจากว่า
อย่างนี้แต่
สิ่งที่คุณยายทำเขาไว้มาย้อนกลับเข้าตัวเองหมดเลย
ครับ
พอย้อนกลับเข้าตัวเองตัวเองก็พูดจาลามกจกกระเปรตแล้วก็หึงหวงสามีซึ่งถามว่าคนรุ่นนี้สภาพเนี่ยมันจะหึงหวงอะไรเขาเรียกว่าของมันตีกลับเข้าตัว และถามว่าของเนี้ยมันจะเป็นของ มงคลได้ไง
มันเป็นของดำของ
แต่บางคน ไปเจอหมอผู้ชายหมอผู้ชายก็จะหลอกมีเพศสัมพันธ์กับคนเหล่านั้นด้วยสุดท้ายเสียตัว และก็เสียเงิน สิ่งที่มันเสียมากก็คือศักดิ์ศรีของความเป็นคน
สุดท้ายนี้พี่ปาพี่อยากให้เคสของแม่เล็กเนี่ยเป็นอุทาหรณ์ให้คนที่ดูอยู่ตอนนี้
ไม่ได้เชื่อเว้ย
ใครที่คิดจะเป็นแม่หมอ ทำเสน่ห์ทำของ หรือเป็นหมออะไรก็แล้วแต่ ถ้าใจคุณน่ะ เป็นด้วยหวังซึ่งผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ คุณอย่าไปทำมาเลยเพราะสุดท้ายมันก็อยู่สภาพแบบ ยายเล็กเนี่ยตายไปอ่ะบาทหนึ่งก็เอาไปไม่ได้สิ่งที่ยายเล็กเอาไปได้ตอนนี้คือ เวรกรรมเกือบทั้งนั้นคำว่าอ้างว่ามันเป็นของขาวของขาวอ่ะมันไม่มีหรอกครับของขาวมันคือตัวเราเอง นะไอ้ที่หมอมันบอกว่าเนี่ยเขาเป็นเสน่ห์สายสีขาว
โอ้ย อาจจะเป็นลม
ไม่มีจริงหรอกครับถ้าสายสีขาวเขาต้องเอาความดีเอาเข้าชนะใจคนที่เขารักเขาหลงหรือเขาชอบ
วันนี้
นะ
สุดท้าย ที่ครอบครัวว่าเฮ้ยหลังจากนี้ไอ้ที่เจอพงเจอผีอาการเขาหลังจากนี้ยังไงครับ
ว้า จะเป็นลม
ยายเล็กก็จะเงียบไปเรื่อยๆแกจะเงียบจะถอยหลังเงียบแล้วก็จะเบื่ออาหารอย่างสภาพเนี่ย
อืม
ไม่นานหรอกแกก็จะเบื่ออาหารแล้วแกก็จะรัก แต่แกเป็นคนที่กลัวตายมาก